โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม AprilTV Gamer นะ วันนี้เราอยู่ในเกม LineRangers กับ Collabo แฟรี่เทล กันนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวเอลซ่าร่างไฮเปอร์แม็กกันนะ เกียร์ที่ผมใส่ก็เป็นเกียร์ฟรีนะครับผม สร้อยจันทราใช่ไหมแล้วก็ รองเท้า แล้วก็ธนูนะครับผม โอเค เอลซ่าของผมนั้นเลือด5ล้านเองนะ ซึ่งถือว่าน้อยนะผมว่า เพราะว่ามันยังไงอะ ผมไม่ค่อยมีเกียร์ดีใส่นะ เกียร์เพิ่มเลือดอะไรงี้ไม่ค่อยมีนะ ส่วน นัตสึเนี่ยผมยังไม่รีวิวนะ เพราะว่า ผม ไม่มีกบปั้นพอนะ กบปั้นไม่พอ เลยยังไม่รีวิวนะ ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่เป็นเวลาเที่ยงคืน50นะครับผม ก็มารีวิว เล่นในโหมดธรรมดาดูนะครับผม ลองเล่นดู ไป วิ่งเร็วนะผม เอลซ่าผม buff แล้ววิ่งยาวๆต่อเลย ปึ๊บ เนี่ยนะผมพอ buff ปุ๊บ skill มันไกลแบบไกลมากเลยนะ แต่บางทีไม่ได้ buff นะ เนี่ยบางทีไม่ได้ buff ปุ๊บ โห เอ้า เอ้ย แล้วมันไกลมากขึ้น อ๋อ อีกตัว buff ให้นะ ตอนนี้มีตัวเดียว มีดไปโพะ เนี่ยนะผม ระยะมีดมันเนี่ย ไม่ว่าจะลงตรงไหนอะ แต่ความกว้างมันก็แล้วแต่โดน buff หรือไม่โดน buff นะ ปึ๊บ เห็นไหม ยันหน้าบ้านเขาเลย ไม่ว่าระยะมีดมันจะพุ่งไปตกที่ตัวหน้าหรือตัวหลังอะ มันก็โดน damage เป็นวงกว้างนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมแอนิเมชัน skill มันถึงเป็นแบบนี้นะ แต่ก็เท่นะ มีดโยนมีดมันก็เท่แหละ อ่ะ เดี๋ยวผมลอง PVP ในลีกทอง2กันดีกว่านะครับ ตะกี้รีวิวไปด้วยแล้ว แต่ว่าแบบไฟล์เสียนะ โคตรแย่อะ ทีมนี้เหรอ น่าจะไหวนะ มีสิทธิ์ไหวนะ เอลซ่านี่เป็นตัวหนึ่งที่แพ้รีวายเอามากๆเลยนะครับผมนะ รีวายแบบน่าจะยิ้มเลยตานี้นะ เอลซ่าผมบางเฉียบเห็นไหม ล่วงแล้วนะ แถมตานี้เจอเมลิโอดัสด้วย โอ้โห มีสิทธิ์แพ้นะเนี่ย เกมนี้เรามีสิทธิ์แพ้นะครับ ไป เอลิสต้อง อัดเมลิโอดัสให้กระจุยก่อนนะ อัดกลับบ้านนะ อาจไปเด้งกลับบ้านไปบ้าง กลับไปเดินมาใหม่นะดับ ตู้สล็อตเสกออกมาก่อน นัตสึมาครับผมนัตสึใครก็ไม่รู้นะปั้นยังไม่แม็กด้วยนะ ร่างธรรมดามาด้วยเลย โอ้ เมเลียวดัตวิ่งมาแล้วนะ เฮ้ยไอโคนี่รถถังกลับไปเดินใหม่ นี่นะ เอลิสกระโดดฟันเลยโอ้โหเอลิสเห็นผลกว่าเมลิโอดัสอีก เมลิโอดัสกลับไปเดินมาใหม่เลยนะ ไอเอลิสผลักเมลิโอดัสหน่อยแล้วให้เอลซ่าเรา ทิมมีดใส่บอสจระเข้เขานะ บอสจระเข้บอสจระเข้กระเด็นไปดิ เอลซ่าทำพิษทีมเขาบ้าง บอสเคล้มรัวๆนะ บอสเคกับดัตเจอสองตัวนี้ combo กันนะเอลิสกับเอลซ่านะผม หัวแดงเหมือนกันอย่างกับพี่น้องกันนะ ใช้ดาบเหมือนกันด้วยนะ จัดว่าแจ่มนะครับผมจัดว่าแจ่ม โอเคทีมนี้ โอ้ ผมไม่ไหวนะเจสสิก้าแสงแม็ก มันเกินไปนะเกินเบอร์นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองชนกับโซนิกอ่ะ สามพี่น้องคนรองฮิโตมินะครับผม ส่วนโดรอนโจนี่ก็ให้บอสเคให้อะไรผมเป่าให้นะ ไป เอาเว้ย โอเอลซ่าไป ทิม ปักมีด ลุยเจิดมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยแชร์ไปก่อน เอลซ่ารี skill ให้เพื่อน มูนดุริยางเห็นไหมมูนดุริยางอมตะสองรอบนะ ปึ๊บทิมกลับไป โห เกมนี้ผมโดนยัดหน้าบ้านอย่างเดียวเลยอะ ทำไมทีมอ๋อทีมเขามีคิริวด้วย หยาบนะครับผมตานี้บอกได้เลยว่าหยาบแน่ๆเฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้ามันยิงป้อมเฮ้ยเฮ้ย ไอ้โบดันกลับไปก่อนดันกลับไปก่อน เอาดิ เนี่ยผมฮิโตมิฮิโตมิล้มนะ เห็นฮิโตมิไหมเอาโอ้โหแต่เห็นบ้านทีมเขาไหม โอเคโอเคพักกลับเลยนะ ไปเอลซ่าวิ่งไป buff ให้ วิ่ง buff ให้ทีมนะ reset ทุก skill พอถึงจุดปุ๊บ ไต่กันนักโอ้โหพอถึงจุดปุ๊บ skill ที่โดน reset มาโถมใส่ทีมนู้นหมดเลยนะ นี่ เอลิสกับเอลซ่านี่ทำผลงานได้ดีนะครับผม วันนี้ผม จะมารีวิวเอลซ่านะ แต่เห็นเอลิสมันเห็นผลมากกว่า <laughs> หรือเพราะมันเป็นหัวแดงเหมือนกันผมเลยโฟกัสผิดว่ะ โอ้ อันนี้สู้ไม่ไหวนะ จริงทีมนี้ก็มีสิทธิ์ชนะนะ แต่ผมว่าผมน่าจะแพ้ โอ้ พอขึ้นลีกทอง2ในแบบเวลา วันจันทร์อะไรอย่างงี้แม่ง เจอแต่อะไรตึงๆนะ ไทยกะอย่างเงี้ย โห แต่ผมว่าผมชนะทีมรอบข้างเขาได้นะ ไป ผมอยากรู้ว่า skill damage ของเอลซ่าจะถึงชินจังหรือเปล่านะ ไป ลุย โห เอลิสเขาเป่าเรากระเด็นกลับคืนเลยนะ แช่ไปก่อนครับ ใช้ item นะ เพื่อความไม่ประมาทเลินเล่อนะ ใช้ item ช่วย โอ้ เอลิสทำผลงานได้ดีมากเลยอ่ะ โอ้โห โคตรภูมิใจป้าเอลิสมา เอลซ่า อย่าให้น้อยหน้านะ เราดู เอา เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย เวลาโจมตีธรรมดา เอลซ่ามันกระโดดไปฟันเหมือนเอลิด้วยนะ ก็เลยแบบยิ่งมองยากด้วยนะ นี่ลองมาเจอ เอลิสบ้างนะครับผมพอจระเข้เขาไม่ max ด้วยนะ เกมนี้เอลิสน่าจะได้โชว์อีกแหละ เพราะว่า ธาตุไม้เขา max นะ <laughs> โอเค งั้นให้เอลซ่ามาเป็น ตัว support ละกัน ไม่ใช่ตัว damage แล้ว ตานี้นะ ปึ๊บ โอ้โห ตัวธาตุไม้ธาตุเหมือนกันยังล้มนะ แช่ไปก่อน เอลซ่าปัดไป ปึ๊บ ทีมเขาก๊อปเอลซ่าเราไปนะ โอ้โห โดนเพิ่มแร่ 1,000 เอลิสไม่ได้เดิน ไม่ได้ออกอะ ปล่อยเอลิสไปก่อน เราฆ่าเขาเราได้แร่นะฮะ ปึ๊บ นี่ ชีดบ้าน แล้วจรวดซาลี่อีก โอ้โห auto win แล้วครับผมตานี้นะ ผมว่าเราใช้ด้วยกันทั้งคู่มันดีมากเลยนะ บางทีเอลิสผลักรอบแรกไม่ไปเงี้ยแต่เอลซ่ารี skill พอดีอะ และเอลิสผลักได้โอกาสผลักรอบสองเนี่ยตัวยืนเขาแทบทำอะไรไม่ได้เลยนะ อันนี้เอลซ่า140ครับผม แต่เมลีโอดัสเขาเก่งนะ เมลีโอดัสเขาเอา up มาสุดนะ โอ้อวดบาวไฟ บาวไฟผมก็มีเยอะนะ ID นี้ ได้บาวไฟมา 3-4 ตัวนะ ไป ดุริยาง ฮึบโอ้โห ดุริยางโดนตันก่อนเลยอะ โอ้ย เอลิส เอลิสผลักคืนหน่อยสิ ผลักเมลีโอดัสตัวป่วนนั้นกลับไป นั่นแหละสวยนะครับผม <laughs> เมลีโอดัส โอ้ย ทีมเขามีริมูรุด้วยเหรอ เดี๋ยวเราลองมาสู้กับริมูรุดูนะ เอลซ่า บอสจระเข้เขาหายเลยนะ แต่ผมอยากเห็นริมูรุโดนเป่าบ้างอะ มันเป็นตัวที่ตายแล้วฟื้นหมดเลยนี่หว่า เป็นซอมบี้ปะเนี่ย โอ้โห ดัตเวลาตายก็ฟื้นนะ ริมูรุเวลาตายก็ฟื้นนะ แถมตัวฮิวเรื่อยๆให้ดัตอีก เจอ combo นรกแล้วนะครับผมนะ แต่ไม่เป็นไรครับผม เอลิสเราผลักไปเดินใหม่นะ เอลิสไล่ไปเดินใหม่หมด นี่ ริมูรุเหรอ เอา นี่ไง ริมูรุกับดัตตื่นมากันบ้านนะ ต่อ เพราะว่ามันตายแล้วมันมี passive เกิดใหม่นะ จากร่าง hyper นะ อีก2ตานะครับผม โอ้ เจอแต่ทีมตึงๆ ไต่ลีกตอนต้นสัปดาห์นะ ไม่ได้จะไต่ลีกอาจจะ PVP ให้ดูเฉยๆด้วยนะ ซากุระ คาริสนะครับผมนะ เราอยากรู้ว่าถ้าโดน buff skill โดน buff อะไรแล้ว มันจะไปถึงเอลิสหรือเปล่านะ เขามีตัวบินหรือเปล่าขอลองดูหน่อย โอ้ เจสสิก้าจะแม็กด้วยนะเนี่ย มีตัวบินนะผมต้องเอาการบินไปนะ ถูกแล้วนะ ไป ไปครับผม ถ้าเกิดอะไรขึ้น ทีมล่างก็ยื้อไว้ แซลลี่ แม่มดกระแบก ปล่อยตัว ปล่อยตัว นี่ ผลักคืนได้นะ บาวมายากลโดน skill อะไรเนี่ย ทำไมมัน stun อ๋อ ลดไอ้นี่ครับผม ลดตู้สล็อตนะ ว่าแล้ว ทำไมตัวมันหลบเก่งๆ แล้วทำไมโดน stun นะ เป็นตัวชนะธาตุนะผมนะ แช่แข็งไปก่อนนะ อย่าให้มันได้ตีบ้านเรานะ ผลักกลับไปสวยหมากรุก เอลซ่าผมบางมากเลย ผมว่าต้องเปลี่ยนเกียร์นะเนี่ย พัดกลับก่อน เฮ้ย ไอโคนี่รถถัง ดังกลับไป เอลิส โอ้ทีมเราไม่มีบัฟอมตะวิ่งมาอะไรเหมือนเขาเลยนะ โอ้ แม่มดเราเทหม้อทีแผงหลังล้มนะ เทหม้อ <laughs> ล้วงหลัง <laughs> ตัวล้วงหลังที่ดีที่สุดคือแม่มดนะ เทหม้อใส่เจสสิก้าแสงเขานะครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยบ้านเขาแตกก่อนนะ โอ้หันกลับมาดูบ้านเราบ้านเราก็จะพังนะ แต่ว่าแจ่มนะโหทองหนึ่งในเวลาอันสั้นน่ะ <laughs> ทีมนี้เหรอโอ้เจมืด ผมว่าไม่น่าไหวนะทีมทางป่วนกับ ตัวยืนเขาแบบ ดูดีเกินไปอ่ะ เฮ้ยโปครับ ตีโปไป แรงฟรีได้แรงฟรีงั้นก็เอาสิครับ โปสุ่มได้นัดสื่อด้วยนะโหทำไมต้องเจอแบบนี้เนี่ย กดออโต้ไปเลยแล้วกันนะเจอโป โห skill นัตสึก็ถึงเอลซ่าอยู่ดีนะ เกิดมาเพื่อแก้ทางเอลซ่าเลยนะเนี่ยนัตสึ นะครับ แล้วถ้ายิ่งมีนัตสึกับเอลซ่าอยู่ทีมเดียวกัน skill นัตสึก็จะยิ่งกว้างขึ้นนะ ไม่อยากจะนึกสภาพนะ อาจจะถึงแซลลี่ช็อตกันเลยหรือเปล่า เพราะแซลลี่ช็อตกันเป็น damage ไม้ที่ยืนใกล้นะ ถ้านัตสึ skill โดนได้นี่ก็ถือว่า น่าใช้น่าลองเหมือนกันนะ โอ้ สู้กันขนาดนี้ โอเคครับก็สำหรับการรีวิวเอลซ่าร่าง Hyper Max ของผมในครั้งนี้ก็ ขอจบเป็นที่เรียบร้อยนะ อันนี้คือเกียร์ฉบับผมนะ แบบลดแร่โคตรเยอะนะ เข้าไปแร่เหลือ500กว่านะครับผม ปล่อยได้แทบตลอดนะ แต่ข้อเสียคือมันบางนะผมว่าน่าจะเปลี่ยนเกียร์ช่องกลางเนี่ยแหละนะ เพราะว่า มันน่าจะบางไป หรือไม่ผมก็อาจจะโยกพวก เกียร์ปืนลีโอนาร์ดมาให้นะ โยกเกียร์ปืนลีโอนาร์ดมาแล้วก็ใส่เป็น เขาเรียกว่าอะไร พลัง ใส่เป็นเกียร์พลังชีวิตให้ใหม่ด้วยนะ ใส่เป็นเกียร์พลังชีวิตให้ช่องกลางแทนนะ เอาเกียร์ปืนมาไว้ เพราะเป็นสายว่องไวใช่ไหม ที่เอลิสผมน่าจะได้โชว์วันนี้ก็เพราะว่าน่าจะเป็นเกียร์ดีกว่าเอลซ่าเลยนะดูดิ เกียร์ถุงมือ เกียร์ปืนนะผม แล้วก็มีกระเป๋า ดู โห ใช้ skill หลบ skill ต้าน skill เกิน100หมดเลยนะ และเอลซ่าผม โอ้โห หลบ skill 70 ต้าน 68 มีแม่นทักษะห้อยมานิดนึงนะ แล้วก็ใช้ skill เยอะนะ 70 70เหรอประมาณ67นะครับผม อัตราการใช้ skill มันน้อยมากนะเอลซ่า โอเค ก็ไว้เท่านี้ครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะผมก็ ตอนนี้ไปละ